สวัสดีค่ะ พวกเราสีสาวบ้านสีแก้วค่ะ
อันนี้สีสาวกำลังแกะกุ้งแล้วก็แซลมอนอยู่นะคะ
แต่หันหลังมันทำเอาปูก็ต้องสูงเนาะ
ตอนนี้เราก็กำลังต้ม หน่อไม้อยู่นะคะ กินก่อนนะ
เอา
เอาก็นั่งดิ นั่งเลย
มีอยู่บ่
อื้อหือ
ส้มตำใส่หนอนหนอนปูปูปู
ไม่เขาอยู่ผี <laughs> เราไม่เกิดอย่างนี้แบบ
หาบ่เห็นบ่
บอเห็นได้เนี่ย
ฮะ เอา
เดี๋ยวไปใส่ยังไง
เป็นอย่างนี้เป็นอย่าง
ถ่ายคลิปวิดีโอ
ไล่สดพยายามนะไล่
สดมันต้องซื้อเนย2 กิโลกับมัน เอาอยู่ว่าอย่าง
อุ้ยน้
บหั่นไป หั่นแล้ว หั่นแล้วก็ไปนะ
เอาคุณมากับ
เอาเงินมา แต่ว่าไม่หลดเลย
อย่าเดินบ่อยไม่จะชนกล้อง
จักรยานนะ
เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน โดนตี
เอาพี่เปิ้ลจะไปไหน
เฮียแดงมาอะไรลูก
ตู้มั้ง มันมาเอาไปล่าง ไอ้จัน
เอามาไทยไก่ไทยตรงไทยคนก็ได้ไทยแต่เนี่ยเออ แล้วก็น้ำดองเราอยู่ตรงนี้ น้ำดองเราทำไว้แล้วนะคะ เห็นแล้ว
ว้าว
นี่นะคะหม้อเราไม่พอเราต้องใส่อันนี้นะคะ อันนี้เราไม่พอเราใส่นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า แซ่บ
เชฟหญิง
เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซลมอนดองซีอิ๊วเรานะคะทุกคน อร่อยมาก หกแล้วนี่เอาไปเลย เอานี่ไปเลย เออไปเลยเอานั้น
แก่ที่เป็นคนแก่
นี่เราจะมากิน กุ้งดองซีอิ๊วกันนะคะ ฮะ
ไม่มีวันไหนหม้อไม่ตก
ซิมมึงมา อันนี้ซิมมึง มันมีน้ำจิ้มเด้อค่ะ
เอ้า ไอ้นั่นไงไอ้
อ๋อเอออันนั้นไม่อยู่คำเลยถูกไหม เป็นยังไง เป็นยังไง
ยำเนี่ย
เห็นปะเนาะ
เอานี่มา มากินแซลมอนเดี๋ยวตอนใหญ่นะ เดี๋ยวกิน มันก็อร่อย
หญิงมีหน้าแถวไปปะ
นี่เลยลงเตะเอาไปเลย
นี่วะไปอีก
แซลมอนลงซีอิ๊วแล้วนะคะทุกคน
The Bluetooth device connection is successful.
งามทุกคนเลยค่ะในรถ งามทุกคนเลย งามทุกคนเลย หุ่นอยากก้าวกระหมู งามป่ะ
เพิ่นอาจารย์เพิ่นยังมาอยู่ที่นี่เป็นหยังคือบ่มาถ่ายรูป
ทุกวีคสั่งเลย ส่งไว
เดินตามมาเลยค่ะ เดินตามมาเลย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
หมู่นั่นบ่ได้ยุ่งนำเพิ่นดอก เพิ่นนั่น เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็จัดการขึ้น
อันนี้คือสาวๆ บ้านสีแก้วนะจ๊ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
นางฟ้าค่ะ
มันขึ้นว่าหยังวะ
หนูชื่อนางฟ้า อุ้ยเหนียง
ชื่อว่า
หนูชื่อนางฟ้าค่ะ
ชื่อดี
ฉันชื่อข้าวฟ่าง
ๆ น้องชื่อข้าวฟ่างนะจ๊ะ อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะ เปียโนนะจ๊ะ อันนี้ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้ว
อุ๊ย
เรากำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ เล่น เอาไป
พี่เรียน
บ้า บ้า บ้าต้องอยู่
ป้า
บ้าต้องอยู่
วุบลงไป
อะไร
ไม่แม่มันหกใส่หลบเนาะ
อันนี้ชื่ออะไร ใส่สวยๆ ชื่อไพลินนะคะ
ฮัลโหล โอ้ย ไม่ก็ได้
มันได้ยินเบิด มันได้ยินเบิดทุกคนเลย กูกดไปเลย กดแล้ว เรากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน อ้าว บ๊ายบาย
หิวข้าวแล้วค่ะ นี่แมว
200 บาท แม่เสีย
เรานั่งรถอีแตนนะจ๊ะ
นั่งรถเท่ไปไหน
ยังจำกับตาไม่ได้ว่าผิดกว่า
ปานพี่ชายของวันนติ
ไก่บอก
สวยแล้วลูก สวยแล้ว โอ้ย เบียกเนาะ
เออ มันก็มาไว้แต่ละ
มาไว้แต่เบียกว่าเป็น ยันนี่
ยันได้ว่าจะมองก็แต่แล้วว่า
เอ้ย
มันอยู่เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ด้วยนะครับ
พูดชัดๆเลย
ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอ้โห ต้องให้หนูพูดเยอะไปเกินปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ย